หนูอะแหละขอโทษหมาม้าแล้วยังอะ
เดี๋ยวให้ไว้ใจ เดี๋ยวให้ไว้ใจเดี๋ยวให้ไว้ใจ เดี๋ยวให้ไว้ใจพูดหมาม่าคนเดียวไว้ใจ ไว้ใจอะ ขอโทษหมาม่าไว้ใจอะ เดี๋ยวให้หมาม่าเราขอโทษว่าใจอะ เมื่อกี้ว่าใจจะยิกว่าใจอะ นี่
หมาม้าบอกแล้วบอกลูกใช่ไหมว่าห้ามเหยียบหมอนเราเอาไว้นอนนะคะ หมาม้าพูดกับลูกหลายรอบแล้วหรือเปล่า แล้วหนูก็ไม่ฟังหมาม้าขี้เกียจพูดหมาม้าก็เลยหยิกขาลูกไง แล้วหนูจะให้หมาม้าขอโทษว่าหนูหมาม้าหยิกหนูหนูต้องขอโทษหมาม้าหนูผิดนะลูก
หนูไม่ผิด
หนูขอโทษได้ยัง ขอโทษหมาม้าก่อน หนูต้องขอโทษหมาม้าก่อนนะ รู้ไหม ครับ นี่ไม่รักหมาม้าหรอ ฮะ ลูกไม่รักหมาม้าหรอลูกมองหมาม้าแบบเนี้ย
เมื่อกี้หมาม่ายิงไฟฉายอะ ไฟฉาย หมาม่า ให้หมาม่าขอโทษไฟฉาย